โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์เพจมากกว่า 100,000 คน เปิดบริการขายเกมออนไลน์มานานกว่า 6 ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ต้องเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 ขาย ID เกม ROV และมี ID ให้เลือกเป็นจำนวนมาก ราคาเริ่มต้นเพียง 50 บาท ID โหด rank สูง มีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหด ราคาไม่แพง ต้องเพจนี้เลย และใครที่เบื่อรหัสเกมตัวเอง อยากขายหรือเปลี่ยนรหัสใหม่ ทางเพจก็มีบริการรับซื้อราคาร้อน ย้ำราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย ไม่เสี่ยงโดนโกงด้วย จะทิ้งลิงก์เพจไว้อยู่ด้านล่าง
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% โดยมีแอดมินบริการดูแลตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับผู้สนใจเพียงแอดไลน์ @richmanshop เน้นย้ำต้องมีแอดนำหน้าโดยมีผู้ติดตามมากกว่า 190,000 คน หรือยกมือถือขึ้นมาสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลย เพื่อนๆที่สนใจติดตามข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆสามารถติดตามได้ที่ Facebook Richman Shop เติมเกมราคาถูกตามภาพด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับบริการเติม ROV นะครับใช้เพียง Open ID เท่านั้นเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูขั้นตอนของการสั่งซื้อกับ Richman Shop นะครับว่าทำยังไงดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเข้ามาที่เพจ Richman Shop นะครับผมกดเลือกซื้อเว็บไซต์นะครับผมหรือใครสะดวกแอดไลน์ @richmanshop ก็ได้นะครับผมจากนั้นจะเด้งมาที่ร้านค้านะครับผมในไลน์เนาะก็ทำการเลือกเกม ROV ที่จะเติมแล้วก็จำนวนเงินที่จะเติมนะครับผมทางร้านจะส่งบัญชีมาให้เราเพื่อทำการโอนเงินนะครับแล้วก็ส่งสลิปการโอนเงินนะครับผมเพื่อเป็นหลักฐานให้กับทางร้านได้รับทราบนะครับผม จากนั้นส่ง Open ID กับทางร้านทางร้านจะทำการเติมให้เรารอประมาณ 5-45 นาทีเพียงเท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับช่อง Donut_KD ครับผมวันนี้วันที่ 28 ตุลาคมนะครับทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับเป็นวงแหวนเวทมนต์นั่นเองก็จะการันตีเหรียญ skin เวทมนต์นะครับทุกการสุ่ม 5 ครั้งนั่นเองนะครับผม กิจกรรมนี้เริ่มต้นในการสุ่มอยู่ที่ครั้งละ 10 คูปองนะครับก็สามารถเก็บสะสมเหรียญ skin เวทมนต์ไปแลกกิจกรรมได้นั่นเองเดี๋ยวผมพาไปดูในหน้ากิจกรรมก่อนเลยละกันนะครับผม นี่นะครับผมหน้ากิจกรรมมันก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วน skin ที่เรามีโอกาสได้รับมันก็จะมีทั้งหมด12 skin ด้วยกันนะครับเป็น skin ของทูเลนแล้วก็ skin ของไวโอเลตนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดู skin ของทูเลนก่อนเลยละกันนะครับนี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็น skin แรกนะครับเป็น skin ระดับ limited สีส้มนะครับซึ่งอันนี้ผมถ้าจำไม่ผิดน่าจะได้จาก Valor Pass นะครับผม ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยเนาะสำหรับ skin นี้นะครับต่อไปนะครับผม skin ที่2เป็น skin น้ำแข็งนะครับของทูเลนนั่นเอง Snow Festival นะครับผม นี่ถือว่าสวยเลยใครที่รอ skin น้ำแข็งอยู่ก็ลองมาเล่นกันดูเนาะ ต่อไปนะครับผมเป็น skin Rose Party นะครับผม skin นี้เป็น skin ระดับ limited สีเขียวนะครับ ต่อไปเป็น skin นักเรียนนะครับ limited สีเขียวเหมือนกันนะครับผม แล้วก็จะเป็น skin นี้นะครับ skin ระดับ heroic นะครับผม แล้วก็ skin สุดท้ายของทูเลนนะครับเป็น skin นี้นะครับ heroic เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ skin ของทูเลนนะครับต่อไปเป็น skin ของไวโอเลตนะครับผม นี่ครับผมเป็น skin นี้นะครับเป็น skin ครบรอบ ROV 1 ปีนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็น skin First Love นะครับผม skin นักเรียนนะครับผม แล้วก็เป็น skin นี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น skin หายากอีก skin หนึ่งเลยนะครับผมเป็น limited สีส้มนั่นเองนะครับ
Watch where you're pointing that.
แล้วก็ skin นี้นะครับเป็น skin ระดับ epic นั่นเอง แล้วก็ skin นี้
Watch where you're pointing that.
นะครับเป็น skin limited สีเขียวนั่นเอง รวมไปถึง skin สุดท้ายนะครับผมเป็น skin นี้เนาะ heroic นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น skin ที่เรามีโอกาสได้รับในกิจกรรมนี้ทั้งหมดนะครับผมรวมไปถึงเหรียญ skin เวทมนต์ด้วยนะครับผมโดยเหรียญพวกนี้เราเอาไปแลก skin ได้นั่นเองเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนเลยละกันนะครับ กดแลกเปลี่ยนนะครับผมร้านค้าเนาะ แล้วก็ กล่อง skin นี่นะครับผมวงแหวนเวทมนต์นะครับผมถ้าเป็น skin ของ Tulen นะครับถ้าเป็น skin เนี้ย Farming Dragon นะครับผมจะใช้อยู่ที่24นะครับแล้วก็ skin ของน้ำแข็งก็จะใช้เหรียญอยู่ที่24เหมือนกันนะครับผมส่วน skin นี้ Rose Party ใช้อยู่ที่17เหรียญในการแลกนะครับ skin นี้ใช้อยู่ที่13นะครับ skin นักเรียนเนาะแล้วก็ skin นี้ใช้อยู่ที่2เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ skin นี้ก็ใช้อยู่ที่2เหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับเป็น skin ของ Violet นะครับถ้าเป็น skin นี้นะครับใช้อยู่ที่30เลยคือว่าใช้เยอะมากๆเลยนะครับส่วน skin นักเรียนใช้อยู่ที่24นะครับผม skin นี้ใช้อยู่ที่17นั่นเอง skin นี้13นะครับส่วน skin นี้ใช้อยู่ที่9แล้วก็ skin อันนี้ใช้อยู่ที่2นั่นเองอันนี้ก็จะเป็น skin แต่ละ skin นะครับที่เราจะเอามาแลกนั่นเองว่าแต่ละ skin ใช้อยู่ที่กี่เหรียญนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวผมพาไปดู rate ก่อนเลยละกันนะครับ วงแหวนเวทมนต์นะครับผม เริ่มต้นอยู่ที่10คูปองใช่ไหมครับ พิเศษการันตีรับเหรียญ skin เวทมนต์นะครับในการเล่นทุกๆ5ครั้งนั่นเองถ้าเราเล่น5ครั้งยังไงก็การันตี1เหรียญนะครับ ต่อไปนะครับ skin ถาวรเรามีโอกาสเปิดแล้วเราได้รับอยู่ที่ 1.52% เท่านั้นคือน้อยมากๆเลยนะครับผมส่วนเหรียญ skin เวทมนต์ก็โอกาสน้อยเหมือนกันแค่ 14.30% เท่านั้นนะครับ แล้วก็อีโมจิเอฟเฟกต์แล้วก็ชิ้นส่วน rune อยู่ที่ 84.18 นะครับค่อนข้างเกลือนะครับผมกิจกรรมนี้โอเคก็ไม่รอช้าเดี๋ยวผมพาไปเปิดก่อนเลยละกันนะครับถ้ามีกิจกรรมพวกวงแหวนเวทมามันก็จะมีของลดราคาพอดีนะครับพวกคัมภีร์เนาะแพ็คคัมภีร์นั่นเองลด 50% นะครับ ผมก็ซื้อเลย25คูปองนะครับ จัดไปเรียบร้อย โอเคจากนั้นผมก็จะพาเพื่อนๆไปเล่นกิจกรรมกันเลยนะครับผม ก็จะเปิดได้ทั้งหมด5ครั้งเนาะผมก็จะสุ่มทีละครั้งละกันนะครับครั้งที่1มาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะครับ ขอสัก2เหรียญก็ยังดีเนาะโอ้โห มาถึงก็คือเกลือเลยนะครับกล่องชิ้นส่วนรูนนะครับผม ครั้งที่2นะครับ โอ้โหได้กล่องชิ้นส่วนรูนอีกแล้วคือเกลือเกิน ครั้งที่3นะครับผม ขอสักเหรียญเถอะ จะได้ไหม กล่องชิ้นส่วนรูน3กล่องติดเลยนะครับผมครั้งที่4นะครับ โอ้โหกล่องชิ้นส่วนรูน4กล่องติดคือโคตรเกลือเกลือแบบมากๆเลยนะเพื่อนๆต่อไปครั้งสุดท้ายก็จะได้เหรียญมา1เหรียญนะครับเพราะว่ามันการันตีเนาะทุกๆการเปิด5ครั้งนั่นเองนะครับ อ้าวไม่ได้เหรอเดี๋ยว ผมเปิดครบ5ครั้งแล้วนะทำไมไม่ได้อะ งงครับเดี๋ยวผมขออ่านก่อน พิเศษการันตีรับเหรียญ skin เวทมนต์ในทุกๆการเล่น5ครั้งเอ้าผมก็เปิด5ครั้งนี่ทำไมไม่ออกอะ งงเลยครับผม มันการันตีแน่นอนนี่นะ เอาเป็นว่าผมก็งงครับผมคือไม่ได้มาสักเหรียญเลยนะครับเพราะว่าเปิดครบ5ครั้งก็ต้องได้มา1เหรียญไม่ใช่ครับเพื่อนๆโอเคเนาะก็ประมาณนี้ละกันมารีวิวนะครับคือเปิด5ครั้งไม่ได้สักเหรียญ <laughs> น่าจะเป็นที่เกมบั๊กหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมประมาณนี้ละกันเนาะหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจนะครับว่าเล่นกิจกรรมนี้ดีไหมอะไรอย่างนี้เนาะก็คลิปนี้ก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางละกันนะครับผมว่ามันจะมีโอกาสได้รับเหรียญ skin มากน้อยเพียงใดเนาะโอเคครับผมก็ก่อนจากกันไปผมก็ขอฝากร้าน Richman Shop ด้วยนะครับบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ